สวัสดีค่ะ monni channel ค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กะกินข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นคือเก่าแล้วล่ะค่ะ ข้าวปุ้นเต็มจาน ผักทุกชนิด แตงต้นหัวหอม เอ้ย หอมป้อม ผักสลัด แล้วก็ผักโบ มาได้จ้าเด้อ ผักสลัด พริกหวาน มาได้จ้า ราดน้ำมัน ชาเย็น ราด น้ำยาขนมจีนไปเลยค่ะ
Äiti, on käytäjä.
อะไรลูก
Ruoka menee alas, alas ja laukaa ja se menee pepusta ja tulee taas.
มันไม่เป็นไร ลูก
Ja nyt mulla on kakkahätä.
ไปดิไป ไป ไปเลยไป
Mulla menee alas ja kakkahätä.
ไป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  ราดหน่อยเลยค่ะ โชกไปเลยค่ะ โอเค ราดไปเลย ราดไปเลย ยั่วๆไปเลย มาจ้า ขนมจีนเต็มจานไปเลย เพิ่งจะเลิกงานมา I just finished working French. เพิ่งจะเลิกงานมา ขนมจีนนี่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ มาเด้อจ้าเด้อ ยั่วๆเหมือนเดิมจ้าว้าย กินข้าวปุ้นคือเก่า ผัก ลูกชิ้นโพดโพ ตอนไก่โพดโพปวด แซ่บหลาย มาจ้ามา มากินน้ำเดียวเด้อจ้าเด้อ แซ่บหลาย เอาเรือพริกผงมาราด มากินเผ็ดหลาย ปากเป็นแผลบ่แล้ว เอาหอนเผ็ดหลาย ใส่กางเกง
Hyvä ei paha. Hyvä kakka, mut ei. Mulla tuli paha kakka.
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
Mulla tuli paha kakka.
เอ๊ะโอ้ยอย่าร้องอย่าพูด
Mulla tuli paha kakka.
เออพอแล้วไปไป
Ei.
Thank you for everyone to coming to watching my video. Thank you so much and welcome again. Thank you very much. ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ใหม่ FC เก่าค่ะ ที่เฮามาเบิ่งที่เฮามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเด้อค่ะเด้อขนมจีนยั่วๆจ้ามากินไม่เคยเบื่อ กินไม่เคยเหลือ ก็คือขนมจีน <laughs> คือข้าวปุ้น มื้อนี้ก็หงก็กินนี่แหละไปเฮ็ดงานหงก็มา ก็เลยหงก็กินข้าวเราจะกินข้าวเยอะก็พอ นอนเลย อื่นจะไปเฮ็ดงานอีก ชาเย็นสักแก้วไหมคะ อากาศร้อนๆชาเย็นสักแก้วไหมคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ ติดตาม monni channel เนี่ยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันไปนานๆเด้อค่ะเด้อ ช่วยสนับสนุนกันไปน้ำเดียวไปน้ำเดียวเพื่อฮอดถึงฝั่งเอ้ยถึงจุดหมาย ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ Thank you very much and thank you so much come to thank you for everyone come into watching my video clip. Thank you so much. Thank you. See you next clip.